นี่เรา
อ่าแล้ว
ลูกเหลือ กินข้าวยังกินผัดหมี่ไหม จอย
เล่นไหม
นั่น
เล่นแล้วแม่อยากเล่นนะอยากมีเพื่อนน่ะ
กดหลายนิ้วแท้นิ้วมันสั่น
อืมเอาละ
อ่ะเรากดมดนี่มันเป็นยังไง
เอาละ
ป๊อก
นี่จัมโบ้มีเพื่อนแล้ว
ไม่ไม่ไม่ นี่ไงตัวนี้
จัมโบ้มีเพื่อนแล้วเพื่อนตัวน้อย
ยัง
นั่น ทั้งทั้งอยากเล่นทั้งย่าน อือหือ <laughs> เอ้ยอมหัวมิดเลย
ไม่มีเสียง
อือฮึ
แค่เนี้ยมันต้องมีแบบโอ้มันต้องแบบตัวนี้
อือฮึ
ก็แค่เนี้ย โอ้มันสนุกตรงไหนล่ะเสียงอะไรก็ไม่มีเลยเนี่ย
ไปละ
ตามยุคลอง หลอกมาขายเด็กจนได้ตามยุคตาม
แค่เนี้ยเขาเรียกอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร เขาบอก